เล่าเรื่องอาถรรพ์ ที่จังหวัดสุรินทร์ เส้นทางระหว่างตัวเมืองไปสู่อำเภอเมืองที ใกล้ๆกับบ้านของข้าของกระผม เป็นที่ดิน แต่ก่อนเป็นที่ดินญาติ ทางแม่ผม ลูกขายให้คนอื่นไปเป็นคนจีน จุดนี้จะเป็นต้นมะขามใหญ่ สมัยแต่ก่อนจะไม่มีรถยนต์นานๆจะมีวิ่งสักคันหนึ่ง ถ้ามีคนตายจากโรงพยาบาลเขาจะแบกกลับบ้านกลับช่องเพื่อเดินเส้นทางไปพัก มาจากเมืองต้องไปพักต้น มะขามใหญ่ต้นนี้เป็นที่พักร่ม เขาเดินต่อไปเรื่อยๆ พอ มา วันที่ญาติผมก็ได้ขายที่นี้ให้กับคนจีนไป คนจีนเขาก็มาขุดร่องน้ำทำทรงทำสระหลาย4 5 6 7 บ่อ แล้วก็รถเกรดมาเกรดที่เกรดทาง ทำ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเชื่อไหม สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ยังไง ในเมื่อคนที่กลับรถเกรด เขาได้ฝันว่า มีผู้หญิงมาขอ อยู่ด้วย หมายเลข ซึ่งอยู่เป็น5050อะไรนี่แหละ สิ่งที่ไม่คาดคิด ตื่นฝันมาตื่นจากเช้ามาเขาก็ไปจังหวะเลขออกพอดี ผู้ชายคนนี้เขาก็ไปซื้อเลข ถูก500 บาท ก็ได้เกือบประมาณเกือบ 2-3 แสนบาทมั้ง เขาก็ ไป ซื้อของ ทำบุญ ในตัวเมือง แต่เขาลืมคำว่า ผู้หญิงที่เขามาขออยู่ด้วยว่าเขามาขออยู่ด้วยลืม ไปบอกกล่าวเขาก่อนว่าไปไหว้เส้น บอกอาจจะบอกว่า พวกเราเป็นผีกับคนอยู่ด้วยกันมันได้คือไม่ได้ไปเล่าไปบอกกล่าวไม่จุดธงจุดเทียบไปบูชาหรือกับ แก้ กรรมแก้อะไร ก็ได้คิดแต่เรื่องที่ทำบุญที่บ้านอย่างเดียว ท่านผู้ชมผู้ฟังเชื่อไหม เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อผู้ชายคนนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากเมือง มาซื้อกับข้าวกับปลาเพื่อไปทำ กับข้าวกินที่งานที่บ้าน กลับมาถึงสามแยก เส้นทางจะเลี้ยวมาทางบ้านข้าพเจ้า กับที่ไปที่ว่าเขาได้ไปเกรดทำที่ทำทางกับเส้นตรงเพื่อไปหมู่บ้านของเขา ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านนั้นห่างจากตัวเมืองประมาณเกือบ10 กิโล ที่ไม่คาดคิด เขาขี่รถมา รถที่มาจาก โรงอิฐที่เขาโรงอิฐที่เขาไปเกรดนั่นน่ะ เขาจะเลี้ยวขวาเข้าเมือง คนนี้เขาก็วิ่งตรง ได้ชนตายตรงนั้นเลย เรื่องนี้คือว่ามันเป็น สิ่งที่ว่า อาถรรพ์มาก ตามหลักก็ต้องเล่ากล่าวบอกเขาเส้นเขาเรียบร้อยก็ไปส่งซื้ออะไร พอไปทำธุรกิจของเราอย่างอื่น เลยก็ ไม่ได้ ใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่ นี่คืออยากให้ว่าคนเราถ้าได้ฝันว่า มีผีสางนางไม้เขามาขออะไรอยู่ด้วย เราต้องไปเซ่นไหว้บอกกล่าวเขาก่อนว่า ขอโทษขอขมาว่าอยู่ด้วยกันไม่ลงไม่ได้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อย ไปทำธุรกิจอย่างอื่น สำคัญมากเรื่องนี้ ต้องเซ่นวงเซ่นไหว้เรียบร้อยหมดบอกกล่าวเขาให้เรียบร้อยทางนี้เสร็จเรียบร้อยค่อยไปทำได้เงินปั๊บรีบทำแก้กงแก้กรรมแก้ เคราะห์ บอกกล่าว เส้นกับเจ้าทงที่เรียบร้อยหมด นี่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าที่ดินที่เขาไปเกรดนั้นเป็นที่พักศพ แบกหามสมัยแต่ก่อนก็ต้องพักตรงนั้นเลย แล้วที่ดินติดของข้าพเจ้าของผม จะเป็นทางร่องน้ำสาธารณประโยชน์ พ่อผมเน่ะเว้นไว้เป็นทางน้ำเป็นทางเกวียนเก่า เส้นทางนี้มายาว ไปเรื่อยๆจนถึง เส้นทางเกวียนเก่า แต่คนจีนคนนี้เขาไม่เชื่อ เขามาเขาก็เกรดปิด ไม่ให้น้ำแบบเข้าออกที่นาเขาได้ ท่านเชื่อไหม ลูกเขาล่ะ โตมาตั้งแต่เขาซื้อที่ปั๊บ พอโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาวมีอันเป็นไปหมด คนหนึ่ง ปั๊มปั๊มเป๋อบ้าบ้าบอจะเป็นคนดีๆเสียสติไปหมด อีกคนหนึ่งก็ไปตกรถไฟตาย มาจากเรียนที่กรุงเทพ อีกคนหนึ่งก็อยู่บ้าน เป็นคนที่ว่าเหมือนกับ อัมพฤกษ์อัมพาตเป็นลงไปเรื่อยๆ แต่แปลกทำไมพ่อแม่เขาไม่เป็นไร นี่มาเป็นกับลูก นี่คือว่าคนว่าการปิดเส้นทางสาธารณะ เป็นว่าเรียกทางผีเดิน สมัยที่ก็อาจจะเป็นทางว่าหนึ่ง ขนส่งขนศพผ่านโกงกวนอะไรเพื่อไป เรื่อยๆ เนี่ยอาถรรพ์ เรื่องแปลกแต่จริง แต่ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ คน แถวบ้านผมก็เชื่อกันมากว่า ผีสางนางไม้อันตรายมาก ต้องเชื่อเขาอย่าลบหลู่ คนสุรินทร์เนี่ย บางหมู่บ้านเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุข ไฟไหม้ปีหนึ่ง 2-3 ครั้งไม่รู้เป็นเพราะอะไร อยู่เฉยๆไฟก็ไหม้ นี่คือ เรื่องแปลกๆอาถรรพ์ที่ผมได้รับรู้มา แล้วก็ที่นาก็ติดกับพ่อผมพอดี อยากจะเตือนสติคนไทยว่าถ้าได้ฝันว่า ผีให้ เลขแล้วมาขออยู่ด้วยต้องรีบเซ็นแก้บนเขาให้เรียบร้อยก่อนก็ไปทำอย่างอื่น ไม่งั้นจะอาจจะถึงชีวิตกับของตัวเอง เป็นบทเรียนให้ลูกหลานได้อ่านดูช่องของกันยา Entertainment ให้ประดับเป็นความรู้ไปตลอดชีวิตชั่วลูกชั่วหลานของคนไทยเรา หรือคนต่างประเทศคน ไทยเขตติดแดนกับคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธก็ ให้เล่าต่อกันไปเรื่อยๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังที่สุด เลขที่